สาย25ปากน้ำท่าช้าง สวัสดีท่านผู้ชม Rungfa พาท่านผู้ชมมาเที่ยววัดโพธิ์เนาะ ไปเที่ยววัดโพธิ์ดีกว่าวันนี้ ไปดูซิว่าปรับปรุงเยอะ ถึงไหนแล้วปรับปรุงเสร็จหรือยัง มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะเลยอ่ะ ไปเดี๋ยวข้ามไปวัดโพธิ์กัน วัดโพธิ์ โอ้ ต่างชาติต้องเสียเลยนะ300 บาท คนไทยไม่เสียนะเข้าฟรี สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ Rungfa พาท่านผู้ชมมาเที่ยววัดโพธิ์นะ พามาไหว้พระนอนเนาะองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะ ไปชมบรรยากาศด้านในกันดีกว่า นี่ก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะมากเลย เดี๋ยวเราก็จะเอาถุงใส่รองเท้า เขาจะมีถุงเขียวนะให้เราใส่รองเท้าแล้วสะพาย เข้าไปด้านในเนาะ พอขาออกมาค่อยเอากลับ มาคืน มันก็จะมีหิ้วถุงเขียวทุกคนเลย เข้าไปในวัดก็ถอดหมวกเลยเนาะ พระนอน พระนอน ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะมากเลยวัดเนี้ย โอ้
なんか順番待ちなんだ。
นี่ก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะแยะมากเลยโอ้โห เป็นหมื่นมั้งวันนี้คนเยอะเหมือนกันอะ ก็จะมีเหรียญให้หยอดด้วยนะ วันนี้ก็จะโอ้ ตอนนี้10 โมงกว่านะนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะมากเลยอะ คนใหม่เข้ามาดูก็อย่าลืมฝากกดติดตามให้กับช่อง Rungfa พาเที่ยวด้วยนะจ๊ะ วันนี้พามาเที่ยว ชมวัด สวยๆอีกวัดหนึ่งในกรุงเทพเนาะที่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวโคตรเยอะเลย วัดโพธิ์นะ ถ้าเกิดใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีสาระก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับ ช่อง Rungfa พาเที่ยวด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้าไปเดี๋ยวพาไปเที่ยววัดอื่นต่อที่เรากำลังจะเดินเข้าไปในวัดพระแก้วเนาะ